กางเต็นท์ทริปแรกของปีนี้
พี่อยู่
เรามาอยู่ที่ แคมป์ในหัว
หนูจะลงบันไดให้ครบเลย
หนีไม่พ้นอีกแล้ว ชะอมครับ
พ่อ ลงมาสิ
ชะอมแก่งคอยสระบุรี
วิ่
ตอนนี้เรา ยังไม่ได้ที่ลง
หมดแล้ว
เดินสำรวจสถานที่ก่อน
ดูนี่ เฮ้ยนั่นไงกันเต็นท์ของเขาอะ
วันนี้วันที่ 1 กุมภา ยังไม่มีผู้คนเข้ามามากนัก
มีคนโทรมาแม่
ตรงนั้นมีเต็นท์อยู่หนึ่งหลัง วันนี้เป็นวันเลือกตั้งด้วยนะ ก็อาจจะคนไม่เยอะเท่าไหร่
นั่นไงเต็นท์ของเราอะ
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณโซน
เฮ้ยวันนี้เหมือนไม้
ริมน้ำ
อะไรก็ไม่ หนูจะปีนขึ้นอันนี้ไปเลย ไปดูกันนะ
ซึ่งวันนี้ดูน้ำ ไม่เยอะเลย
ยังมีน้ำอยู่
เอ้า
วิ่ง
เดี๋ยวเอาอีกเดี๋ยวเอาอีก ลานนั่งเล่นห้ามกางเต็นท์
ตอนนั้น
ตรงนี้เหรอ
ตอนที่เรามาเราเจอ อะไรก็ไม่รู้อยู่บนนั้น แต่ว่าไม่มีคนอยู่เอ้ยจริงจ้า เอา อยากเล่นจริงจ้า พ่อขึ้นไหม
ตรงนี้ก็น่าจะ
พ่อจับอันนี้ไว้สิ
ได้อยู่นะ
หนูนั่งไม่ได้ แม่ดูนี่
ตอนนี้เราเล็งแล้วน่าจะเป็นแถวนี้หรือไม่ก็
จริงจ้า
โน่นลานด้านข้างในตรงโน้น หรือจะได้ใกล้ เพื่อเด็กจะ อยากเล่นน้ำลงน้ำ ห้องน้ำ มีห้องอาบน้ำอย่าง outdoor มีม่าน อ๋อข้างในก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนี่นะ
พ่ออยู่ตรงนี้ทำให้หนู หน่อยได้ไหม
อ่างล้างจานเหรอ อันนี้เป็นการสาธิตวิธีการ เก็บ ที่นอน ยี่ห้ออะไรเนี่ย
Decathlon
Decathlon รุ่น Comfort อันนี้เรามีด้วยกันทั้งหมด 3 อัน
นอนสบายขึ้นแล้วนะ
สามารถเอามาต่อด้วยกันได้นะ อันนี้ก็เรียกว่า ดี แนะนำ ใช้ได้นอนได้นอนสบาย เยี่ยมไปเลย อันนั้นคือเต็นท์ที่เรานอนเมื่อคืน โมบิการ์เด้น รุ่นที่นอนได้4 คน 4 หรือ 5 คนไม่รู้นะ ก็ใหญ่ดี ตอนเก็บก็ ง่ายดาย แล้วก็ขนาดเล็ก
แต่น้ำค้างไม่ดีนะ
อ๋อแต่น้ำค้างเมื่อคืน แรงเอาเรื่องนะ ก็มีหยดมีซึมบ้าง อันนี้คือ tarp ของอะไรนะ
วิดา
วิดา ก็ใหญ่ดีอันนี้ใช้มาหลายปีแล้วใช้ได้ อันนี้ก็เต็นท์อีกหลังหนึ่งของเรา บิดาเหมือนกัน พี่เดช ดูอะไรอะ แมวเหรอ เมื่อคืนเป็นยังไงบ้าง เมื่อคืนนอนสบายไหม หลับไปตั้งแต่นี่เลยเหรอ หลับยาวเลยไง นั่นคือเต็นท์เพื่อนๆเรา เราอยู่กันที่ แคมป์ในหัว
จะไปเฉิดฉาย
นี่คือเพื่อนๆของเราที่ร่วมชะตากรรมกันเมื่อคืน เราอยู่กันถึงตีสอง
ไม่ง่วงเลย ไม่ง่วงเลย
นี่ก็บรรยากาศรอบๆ บริเวณด้านโน้นคือ ลำธาร ไปดูรถเพื่อนหน่อยสิ
เฉิดฉายหน่อยครับ ญี่ปุ่นเถอะเลยครับพี่น้อง
นี่รถเพื่อน ไม่ธรรมดา อะไรนะสกายไลน์เหรอ
ลาย40ปาก้อน น้องหนิมน้องหนิม
อย่างงาม
น้องหนิมน้องหนิมนี่หนิมเต็มเลย
ไม่มีสนิมก็ยังเอาสนิมมาปลอมมาให้มันเป็นอีกนะ ดูเลย
น้องหนิม ใหม่เกินเดี๋ยวมันไม่เข้ายุค
สนิมจริง สนิมจริงสนิมปลอมวะ
ต้องมีสนิมบ้าง
แน่ GTR
เฮ้ยสนิมปลอมว่ะ
ไม่ธรรมดา
นี่ตั้งใจเอามาเลยนะปกติไม่เคยออกจากโรงรถเลยคันนี้ อะไรหายาก ครับปีละครั้ง
ลงประกวดปะเนี่ย
ประกวดอยู่เหมือนกันนะ
ได้อะไรบ้างไหม
ไม่ได้ <laughs> ได้ราคาขึ้นอย่างเดียว ประกวดให้รู้ว่ามันมีว่า มันมีรถรุ่นนี้อยู่
โอ้ก็ดูไม่ออกนะว่าหนิมปลอม
เราจะได้หันไปเล่นรถเก่าอย่างเราบ้าง
เออแม่งแน่นอนว่าหนิมปลอม
สนิมปลอม
โอ้โหเฮ้ยแน่นอนว่ะ เข้าใจคิดแบบมีสนิมปลอมเนี่ย นะขอถ่ายรถหน่อยนะเพื่อนนะรถเท่ว่ะ
ทั้งคันเนี่ยไฟท้ายเนี่ยสำคัญสุด หายากสุด
ไฟท้ายสำคัญสุดอ่ะดูเอาไว้นะทุกคน ที่ไฟท้ายคู่ละ20,000 25,000
ตอนนี้ 45,000 เห็นวางขายอยู่
อ่ะราคาตอนนี้45,000นะแค่ไฟท้ายคู่หนึ่งเนี่ยนะ
นี่ทำช่อง
แล้วก็ถ้าหลังจาก 45,000 เนี่ยคือจะไม่มีขายอีกแล้วเพราะว่า
เออ
ไอ้คู่เนี้ยรอมา4 ปี
4 ปี
คนเพิ่งมาประมูล
4 ปีทุกคน
กัน
นี่มีตังค์อย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องใจรักด้วย
ไปบิดใน Yahoo Japan
แน่นอนจริง แต่ลงท้ายที่ดีต้องใจรักด้วยนะ
เอาให้เจ้าของรถ จำหน่ายสิตกลงขายนะ ปล่อยนะคันนี้เท่าไหร่นะ
8 ล้าน
8 ล้านผู้คน8 ล้านนะทุกคน
<laughs> ไม่ได้โกหกนะจริงๆ
ก็แล้วแต่ใครมีเงินก็แล้วแต่
ถ้าคุณปู่สามารถปลดหนี้ให้ครอบครัวได้ก็ยอมปล่อย
มีเงินต้องบอกว่ามีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้แล้วเนี่ย
อันนี้เบาะเดิมหมดเลย แต่ตรงนี้ยังหาที่เก็บไม่ได้เบาะเดิม50ประมาณ50 กว่าปีมั้ง
เบาะเดิม ดูภายใน
ตรงนี้มา
อ้าวแถมคันเล็กให้ด้วยนั่นน่ะ
<laughs> มาดู ลักษณะของแวน ถ้าแวนมันต้องพับเบาะได้
ดูเอาหนังหนึ่ง เจ้าของบอกเดิม
ผลิตปี69ถ้านับถึงตอนนี้ก็ประมาณสัก57 ปีแล้วมั้ย เกือบเกษียณแล้ว
อ้าว ก็งามอยู่แต่ก็นั่นนะ8 ล้านใครมีตังค์อย่างเดียวก็ อาจจะ <laughs> แล้วแต่ แต่ผมมีผมก็ไม่หรอก
มันเป็นรถสะสม มันไม่มีราคากลาง ให้เครื่องลง ของตัว R30 Z18
R30
R30 แต่ว่าจะเป็นตัวคาบูอยู่
โอ้
เลี้ยงน้ำมันให้คันนี้
ก็
กิโลเลยที่นี่
น่าจะเปลืองอยู่มั้งกูไม่ได้ขี่ จะออกมาขี่ก็ตอน มีงาน meeting เท่านั้น
อ๋อ ไม่ได้ขี่ประจำ
ตอนนั้นก็จอด เช็ดแล้วไม่ก็ขี่วนแถวบ้าน
อ๋อ ยังไม่เคยขับคำนวณดูใช่ไหม ยังไม่เคยจับเลขไมล์
ผมไม่กินเท่าไหร่หรอก
ล็อกแล้วใช่ไหม
อันนี้เป็นคลิป แคมปิ้งหรือว่าเป็นคลิปรีวิวรถก็ไม่รู้เนี่ยเพราะตอนนี้ถ่ายรถเยอะมากเลย วันอาทิตย์ที่2กับแคมป์ในหัว ชะอมแก่งคอยสระบุรี อากาศเมื่อคืนเย็นสบาย เช้ามาตอนนี้เริ่มแดดร้อนแล้ว ไม่อยากจะนึกถึงตอนเก็บเลย
ไปเล่น หนูก็ใส่ชุดนี้ไปเล่น
น้ำตรงไหนอะพันตรงนี้เหรอ
อืม
ข้างล่างเนี่ย
อืม
มีแม่น้ำเหรอ
ลำธาร ที่ไม่ค่อยมีน้ำ น้ำที่นี่น่าจะ ปล่อยมาจากเขื่อนขุนด่านนะ แต่ทำไมเสาร์อาทิตย์นี้ไม่ปล่อยก็ไม่รู้ เอาไปดูน้ำซะหน่อยสิ อันนี้ก็เป็นบริเวณโซนร้านอาหาร มีรถบ้านด้วย โอ้ย เต็นท์เก็บไว้น่าอิจฉาจริงๆ
แล้วทำให้เขาบอก
ดูของเรา
ทำให้ดูใหม่หรือใช้นิ้วเดียวกดอะ
โอ้พอแล้ว
ร้อน แหมมาช้าไปไม่ทันเห็นใช้นิ้วเดียวกด
เสร็จแล้ว แค่นี้เหงื่อก็ออกแล้วเนี่ย
ขายแน่ใช่ไหม
สบาย
ขายแน่นะ8 ล้านนะ
ไปตั้งแต่ร้านแรกแล้ว
นี่นะ
มีคนซื้อจริงเขาบอกแต่ร้าน
ร้านเดียวก็เอา ไปเดี๋ยวเราล่ำลากันตรงนี้
ใช่ มาเจอกัน
แอร์เย็นนะครับพี่น้อง
วันจันทร์นะเพื่อนนะ ระวังรถมาให้เพื่อน
ไปเจอกัน โชคดีเจอกัน
โชคดีเพื่อนนะ เจอกันใหม่ ทางปลอดภัยนะทางปลอดภัย